สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ที่ช่อง Mister Kok Channel แนวแนวแนวนะครับ ที่งานนะครับไดโนเสาร์นะครับที่โรบินสันสมุทรปราการ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนนี้นะครับไดโนเสาร์มีพันธุ์อะไรบ้างนะครับโอ้ตอนนี้บรรยากาศนะครับโอ้เด็กๆนี่มาดูกันเยอะเลยนะครับ ดูบรรยากาศนะครับผู้ปกครองมาเด็กมาดูเยอะเลยนะครับ เป็นการศึกษานะครับส่งเสริมนะครับ แล้วดูนี่พันธุ์นี้คือครับ มาเมนซิซอรัสนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นไดโนเสาร์ที่กินพืชนะครับอ่าเดี๋ยวดูนะครับว่ามีไดโนเสาร์มีพันธุ์อะไรบ้างนะครับอ่ามีพันธุ์กินพืชกินเนื้อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตามมาเลย เอานี้เรามาดูสัตว์ที่กินเนื้อกันบ้างนะครับ นี่เลยสไปโนซอรัสนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งทีเล็กนะครับโอ้โหดูตัวใหญ่มากนะครับ ขนาดเท่าตัวจริงเลยนะครับอ่าเด็กๆและผู้ปกครองนี่ให้ความสนใจกันมากเลยนะครับอ่ามีเสียงด้วยนะครับโอ้โหตื่นเต้นมากเลยนะครับ ที่โรบินสันสมุทรปราการนี้นะครับ อยากให้ผู้ปกครองนะครับอ่าและน้องๆที่สนใจเนี่ยมาเที่ยวนะครับ แล้วก็มาชมงานได้นะครับ ได้ความรู้ด้วยนะครับอ่าศึกษาสัตว์ที่มันอยู่ดึกดำบรรพ์นะครับอ่าที่มันผ่านมาหลายร้อยปีแล้วนะครับอ่ากับงานไดโนเสาร์นะครับที่โรบินสันสมุทรปราการ เรามาดูอีกตัวนึงครับ ตัวนี้ชื่อว่าสเตโกซอรัสนะครับ ตัวนี้เป็นสัตว์กินพืชนะครับ แล้วดูแผ่นหลังนะครับ แผ่นหลังนี่ไว้เพื่อระบายความร้อนนะครับ อ่า น้องๆต้องมาศึกษาดูนะครับ อ่าเอามีไข่ด้วยนะครับ มีไข่แล้วก็นะครับ อ่า มีพ่อแม่ลูกเลยนะครับ ครบครอบครัวเลย นี่ชื่อว่าแองคิโลซอรัสนะครับ เป็นสัตว์ที่เอ่อกินพืชเหมือนกันนะครับ อ่า เรามาดูตัวเท่าขนาดตัวเท่าของจริงเลยนะครับ โอ้โห ตัวนี้แผ่นหลังนี่นะครับ เอาไว้ป้องกันตัวนะครับ จะเห็นว่าแผ่นหลังนี่มีหนาม นะครับ อ่า เวลาถูกศัตรูจู่โจมนะครับสำหรับแองคิโลซอรัส เรามาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นสัตว์ที่กินเนื้อนะครับ มีสายพันธุ์ที่ใกล้กับแรปเตอร์มากนะครับ ชื่อพันธุ์ว่าบาลีออนิกนะครับนี่ตัวนี้นะครับ ตัวขนาดนี่นะครับ อ่า อาจจะใหญ่กว่าแรปเตอร์นะครับ แต่อาจจะไม่มากนะครับ อ่า เรามาดูเรื่อยๆนะครับ โอ้โห แล้วดูตัวนี้นะครับ สองตัวนี้จะเป็นสัตว์ที่อ่ากินพืชเป็นหลักนะครับ พาราโซโลโลฟัสนะครับ โอ้โห นะครับ ตัวนี้แล้วก็อ่าโทริโทซอรัสนะครับสองตัวนี้นะครับ อ่า นะครับตัวนี้เป็นผู้ล่านะครับ อันนี้เป็นผู้ถูกล่านะครับ โอ้ในงานนี้ได้ความรู้มากมายนะครับ เด็กๆนี่ชอบมากเลยนะครับ โอ้เรามาถึงตัวที่ค่อนข้าง popular นะครับ ตัวนี้เลยแรปเตอร์นะครับ เป็นสัตว์ ผู้ล่าที่มีขนาดเล็ก แต่มีความว่องไวสูงมากเลย ตัวนี้เนี่ยเด็กๆจะรู้จักกันดีนะครับแรปเตอร์ ดูแล้วมีเสียงด้วยนะครับ โอ้โหสมจริงมากเลยขนาดนี้นะครับ โอ้โห เสียงนี่น่ากลัวมากเลยนะครับสำหรับแรปเตอร์นะครับแหมอยู่เป็นครอบครัวเลยนะครับ เรามาถึงหมวดสัตว์ปีกกันนะครับต้องบินกันแล้วนะนี่โอ้โหนี่อยู่บนฟ้านะครับเป็นสัตว์นักล่านะครับกินเนื้อเป็นหลักครับ เทอราโนดอนนะครับโอ้โหเป็นสัตว์ปีกทุกปีกนะครับโอ้โหใหญ่มากเลยนะครับโอ้โหสัตว์ดึกดำบรรพ์นี่ตัวใหญ่ทุกปีกนะครับอ่ากินเนื้อเป็นหลักเลยครับตัวนี้นะอ่าน้องๆที่ไม่เคยเห็นนะครับไม่เคยรู้ข้อมูลนี่ลองไปหาค้นคว้าได้นะครับอ่าเทอราโนดอนนะครับ ดูอีกตัวนะครับดีโลโฟซอรัสนะครับตัวนี้นะครับโอ้โหคล้ายๆแรปเตอร์นะครับแต่จะมีขนปีกที่นะครับอ่าหน้าหรือคอนั่นเองนะครับอ่าดูนะครับสังเกตนี่มีเสียงนะครับแล้วก็มีอ่าการพ่นน้ำการพ่นน้ำลายด้วยนะครับอ่าตานี่สามารถเหลือกได้นะครับดูนะครับอ่าเข้ามาดูใกล้ๆเลยนะครับน้องๆดิโลโฟซอรัสนะครับตัวนี้โอ้โหคล้ายๆแรปเตอร์น่าจะเป็นสายพันธุ์เดียวกันนะครับแล้วกินเนื้อโอ้โหเห็นน้ำชัดเจนนะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูโซนนะครับของที่ระลึกกันในงานว่ามีอะไรบ้างนะครับเผื่อน้องๆคนไหนที่สนใจนะครับอยากได้ของที่ระลึกนะครับอ่าหรือไปศึกษาหาความรู้เดี๋ยวมาถามพี่ที่ขายนะครับโอ้รู้สึกมีไข่ไดโนเสาร์ด้วยอ่าน้องครับเดี๋ยวพี่ถามหน่อยว่าในงานเนี่ยมีผลิตภัณฑ์อะไรที่ขายบ้างและน้องๆสามารถซื้อและสะสมนะครับเพื่อเป็นความรู้ศึกษาสัตว์ดึกดำบรรพ์บ้างครับ
ค่ะ ก็จะมีตัวนี้นะคะ เป็นไข่ไดโนเสาร์หรือว่าจะเป็นเลโก้นะคะ ที่น้องๆส่วนใหญ่จะรู้จักกันนะคะ อันนี้จะอยู่ในราคาหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทนะครับ
ค่ะ หรือว่าจะเป็นอันนี้นะคะกระบอกน้ำนะคะ
นี่
สามารถพกไปโรงเรียนก็ได้ค่ะ อันนี้หนึ่งร้อยบาท อันนี้จะเป็นไดโนเสาร์ออกไข่นะคะ หรือว่าน้องๆท่านใดที่สนใจเป็นแมสแมสไดโนเสาร์นะคะ จะเป็นแบบนี้
อ๋อมีแมสไดโนเสาร์ด้วยนะครับมามีแมสไดโนเสาร์ด้วย
ใช่ค่ะแมสรูปไดโนเสาร์นะคะ อยู่ที่ราคาสามสิบบาท มียางลบลบดินสอให้น้องๆอันนี้จะเป็นฟอสซิลค่ะฟอสซิลอันนี้คือจะเป็นรูป
และและอันนี้อะไรเนี่ยพี่พี่สงสัยมากเลยเนี่ย ฟอสซิล คือเราทำอะไรกับฟอสซิลได้มั่ง
อ้างอิงจาก เอาไว้ตั้งโชว์ค่ะ แต่นี่
ตั้งโชว์ใช่ไหมไม่ไม่อ่า
คนที่แบบสนใจส่วนใหญ่ที่แบบว่า
ขูดหาเลขอะไรไม่ได้
ใช่ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เนาะเอาไว้ตั้งโชว์อ๋อแล้วและอันนี้ครับอันนี้เป็นโมเดลใช่ไหม
อันนี้เป็นยางลบค่ะ
อันนี้ยางลบเหรอ
ค่ะยางลบลบ
อ๋อลบลบได้จริงไหมเนี่ย
ดินสอค่ะ ลบได้จริงค่ะ
ลบได้จริงนะอ๋อนี่เป็นยางลบนะครับแล้วอันนี้จะเป็นโมเดลใช่ไหมครับ
โมเดลตอนนี้หมดค่ะจะ
อืม
อันนั้นจะเป็นยางนิ่มมีเสียง
แล้วเราอยากให้ให้ชวนเชิญหน่อยน้องๆหรือผู้ปกครองคนไหนที่สนใจอยากจะมาเที่ยวงานเนี่ยงานมีถึงวันที่เท่าไหร่
นี่ถึงวันที่สิบหกพฤศจิกายนค่ะใช่ค่ะ
เดือนนี้ แล้วเริ่มมากี่วันแล้วครับ
ค่ะ เริ่มมาตั้งเมื่อวานนี้วันแรกค่ะวันที่ห้าใช่
อ่าเมื่อวานวันแรกนะครับแล้วแล้วดูเป็นไงกับการตอบรับกับผู้ปกครองกับ
ค่ะกระแสการตอบรับจากทางบ้านดีมาก
ดีมากไหม แล้วแล้วทั้งหมดจากงานนี้จะไปเอ่อต่อที่ไหน
อันนี้ยังไม่มีแผน คือแบบว่าแต่สามารถติดตามได้ที่ Facebook นะคะไดโนเสาร์ค่ะ สถานีไดโนเสาร์ค่ะชื่อ Facebook ใช่ค่ะเป็นเพจสามารถติดตามได้ก็คือเราทางเราจะแจ้งให้ก่อนว่าเราจะไปที่ไหนต่อ
สถานีไดโนเสาร์เลยใช่ไหมครับ อันนี้ชื่อน้องอะไรครับมาสัมภาษณ์ตั้งนาน
ชื่อเกมค่ะ
เจม
เกมเกม
เกมนะโอเควันนี้ขอบคุณน้องเกมมากนะครับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับของที่ระลึกขอบคุณครับ มาถามนะครับน้องๆที่มาเที่ยวงานนะครับในงานไดโนเสาร์ที่โรบินสันสมุทรปราการนะผู้ปกครองว่าได้ความรู้นะครับจากการศึกษาไดโนเสาร์นะครับที่เป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์นะครับได้ความรู้อะไรบ้างนะครับและจะไปนำไปใช้กับชีวิตประจำวันยังไงได้บ้างครับชื่ออะไรครับเดี๋ยวแนะนำตัวหน่อย
เอามานี่
บอกว่าชื่อเล่นครับชื่อเล่น คนนะโอเคหนูชื่ออะไรลูก โอเคเดี๋ยวขออนุญาตคุณพ่อคุณพ่อชื่ออะไรครับ
สมพรครับ
สมพรนะครับอ่าเดี๋ยวถามคุณพ่อหน่อยว่าทำไมถึงพาน้องมาดูงานและอยากให้น้องเนี่ยนำเอ่อความรู้ตรงนี้ไปใช้อะไรได้บ้าง
ครับ ครับส่วนหนึ่งคือปกติน้องก็จะเรียนวิชานี้อยู่แล้วเรื่องเกี่ยวกับอ่าประวัติศาสตร์แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์
เขามีเรียนวิชานี้ด้วยเหรอครับ
ก็ก็จะมีแล้วก็น้องก็จะไปดูเรื่องเกี่ยวกับการเปิดพวกหนังสือ
เขาเขาชอบใช่ไหมครับ
ชอบชอบอยู่แต่แล้วเอ่อไม่ได้ไม่แล้วก็ชอบดูหนังเรื่องเกี่ยวกับ Jurassic Park พวกนี้อยู่แต่คราวนี้ไม่ได้ไม่ได้มาสัมผัส
อ๋อไม่มีโอกาสน่าจะเป็นครั้งแรกนะครับที่มาโรบินสันสมุทรปราการ
จริงใช้ไม่มีโอกาส แต่จำได้ว่าเมื่อปีที่แล้วหรือสองปีที่ไปจัดแสดงที่พระรามสามเนี้ยซึ่งมันก็ไกลมากแล้วก็รถก็ติดก็เลยไม่สะดวก แต่ที่พอ มีจัดงานที่นี่ก็เลยพาลูกๆมามาเยี่ยมมาเยี่ยมชมมาดู
แล้วคุณพ่อรู้สึกไงชอบไหมครับประทับใจไหม
ชอบประทับใจ เด็กๆก็ชอบด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับผมรู้สึกบรรยากาศคึกคักมากเลย
ใช่ใช่ครับ
นะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามน้องหน่อยน้องน้องอะไรลูก คนนะอ่ะคนคนมีความรู้สึกและดีใจไหมที่ได้มาดูไดโนเสาร์ไดโนเสาร์เนี่ยน่าจะใกล้เคียงกับตัวจริงมากที่สุดเลย ชอบใช่ไหมอ๋อชอบแล้วแล้วหนูลูกหนูชอบไหม กลัว <laughs> กลัวกลัวตัวไหนแล้วรู้ไหมตัวไหนมันกินกินพืชตัวไหนมันกินเนื้อ
ทุกตัวทุกตัวตัวทุกตัว
กลัว กลัวทุกตัวเลยเหรออ๋อตัวเล็กๆก็กลัว
ตัวตัว
อ๋อ
น้องแกยังยังกลัวอยู่
อ่าครับก็สุดท้ายเนี่ยให้คุณพ่อฝากไว้หน่อยสำหรับคนที่อยากมาดูมาเที่ยวงานเนี่ยว่ามีถึงวันที่สิบหกเนี่ยนะครับจะมาสำหรับคนที่สนใจเนี่ยนะครับให้รีบมาหรือว่าฝากข้อคิดกับความรู้กับสัตว์ในดึกดำบรรพ์ของไดโนเสาร์หน่อยครับ
ครับ ก็คือสำหรับครอบครัวที่ที่มีเด็กนะครับไม่ว่าจะเด็กเล็กเด็กโตก็ตามการที่มามามาเที่ยวที่เนี่ยมาดูไดโนเสาร์เนี่ยผู้จัดนิทรรศการตรงเนี้ยมันจะได้ความรู้สำหรับเด็กเด็กก็จะเห็นของจริง
ครับผม อ่า ใช่ใช่
ซึ่งไซส์ก็จะเท่าของจริงแล้วก็ได้ยินเสียงใกล้เคียงของจริงทุกอย่างทำให้เขามีจินตนาการที่ที่มากขึ้นจากปกติที่ดูหนังสือก็จะเห็นรูปภาพก็คือเห็นรูปภาพแค่มิติเดียวแต่นี่ก็จะเห็นว่าสามมิติของตัวจริงอย่างนี้
ใช่ กับกับค่าบัตรนี่ผมว่าคุ้มเกินคุ้มเลยใช่ไหมพ่อโอ้คุ้มมากนะอ่าโอกาสมีน้อยมาก
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณพ่อและน้องคนและน้อง
พลอยครับ
น้องพลอยต้องขอบคุณมากนะครับอ่าที่มีโอกาสได้สัมภาษณ์แล้วก็ได้ให้ความรู้เผื่อใครที่สนใจจะอยากดูวันนี้ต้องขอบคุณอีกครั้งครับขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับพ่ออันนี้ก็เป็นช่วงนะครับของของน้องๆนะครับน้องๆที่อยากนั่งนะครับไดโนเสาร์อยากขึ้นขี่นะครับอ่าก็มามาขี่ได้นะครับ ไม่รู้ว่าโซนนี้นี่ต้องต้องเสียตังค์หรือเปล่าแต่สำหรับผู้ใหญ่นี่เท่าไหร่เจ็ดสิบบาทนะครับเจ็ดสิบบาทและเด็กความสูงไม่ถึงร้อยนะครับก็จะครึ่งราคานะครับถ้าถ้าตามจำไม่ผิดนะครับอันนี้ก็จะเป็นโซนที่บริการน้องๆนะครับให้ได้ขึ้นนั่งขี่ไดโนเสาร์นะครับได้สัมผัสนะครับในวันนี้เนี่ยโอ้บรรยากาศคึกคักมากนะครับใครที่สนใจนะครับวันนี้ยังมีนะครับแล้วก็ยังมีต่ออีกหลายวันที่โรบินสันสมุทรปราการนะใครสนใจก็สามารถมาได้เลยนะครับได้ทั้งความรู้ได้ทั้งประวัติศาสตร์ด้วยนะครับและยังได้มาเที่ยวห้างอีกนะครับที่โรบินสันสมุทรปราการกับงานไดโนเสาร์นะครับ